โอ้หนาว
โอ้หนาวมากเลยอ่ะตอนนี้ ห้องส่งก็คือ ไม่ไหวแล้วจ้า
กำลังจะเริ่มแล้ว
เข้ายัง
อ๋อกำลังจะเริ่มแล้ว หึ
ดูหน้าจอพอ ถ้าจบทูก็
อ๋อ
สวัสดีได้เลย
อ๋อถ้าจบทูโอเค
แต่จะมีทูก่อนนะ
อืม
นนท์สวัสดีหรือพี่สวัสดี
สวัสดีให้แล้วพี่เข้าข่าวแรก
หนาวมากตอนนี้คิดอะไรไม่ออกหรอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TNN World Live Now นะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันอังคารแบบนี้ ตอนนี้สิ้นเดือนแล้วนะครับ 30 กรกฎาคม 2567 พบกันเป็นประจำช่วง
ค่ะ ค่ะ
5 โมงเย็นนี่แหละ
ใช่ค่ะสิ้นเดือนอย่าเพิ่งสิ้นใจกันนะคะก็เดี๋ยวอีกวันสองวันเนี่ยจะถึงเดือนใหม่แล้วนะคะช่วงเวลานี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนกำลังจับตาดูเรื่องของการแข่งขันมหกรรมกีฬาโอลิมปิกกันอยู่
อืม
รู้สึกยังไงบ้างนะคะอยาก ส่งกำลังใจมาเชียร์นักกีฬาไทยแบบไหนกันบ้างพิมพ์ข้อความส่งเข้ามาใต้ตามข้างล่างนี้เลยนะคะที่เราไลฟ์อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง
ครับ อืม
Facebook YouTube นะคะส่งข้อความส่งต่อกำลังใจนะคะไปให้กับบรรดานักกีฬาชาวไทยคว้าชัยเหรียญทองนี้มาให้ได้เนาะ
อืม ให้ได้เลยใช่คือเย็นนี้ก็อยู่กับพวกเราสองคนผมนนท์ณัฐนนท์เจริญชัยครับ
ซึ่ง ค่ะ ค่ะแล้วก็ภัทร จินตนกุลด้วยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยมีหลายเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันนอกเหนือจากเรื่องของมหกรรมโอลิมปิกที่อาหารไม่พอใช่ไหม
ไม่พอแล้วก็บ่นกันเต็มไปหมดเลย
ใช
อื่ม
ได้ข่าวว่าถึงขั้นบางทีมของบางประเทศนะคะต้องมีการ import เชฟมาเลยเอาเชฟจากที่บ้านเนี่ยมาทำอาหารให้นักกีฬากิน
เชฟมาทำเอง <laughs> อืมขนาดนั้นก็เป็นการลงทุนเพื่อโภชนาการของนักกีฬา
คือนักกีฬาเนี่ยเขาต้องการเขาเรียกว่าโปรตีนเนาะเพื่อให้แบบมีกำลังในการแข่งขันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนี้นะคะรวมไปถึงเรื่องของการเลือกตั้งที่เวเนซุเอลาด้วยเลือกตั้งกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปรากฏตอนนี้เนี่ยจากการเลือกตั้งมันกลายเป็นการประท้วงใหญ่มากๆใช่แล้วก็แบบมีรูปของเพลิงนะคะที่
อืม พอ อืม ตีหม้อกันเต็มไปหมดเลยอืม
ถูกเผากันในบางจุดด้วยก็ต้องมีการระดมกำลังตำรวจเนี่ยเข้ามาเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้จะคุยกันนะคะจะพามาคุยพูดคุยกันหน่อยเรื่องของ บุตรสาวของคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะว่าหลายคนเนี่ยเห็นภาพเธอในสื่อเกาหลีเหนือเนี่ยบ่อยมาก
อืมซึ่งชื่อว่าคิมจูแอใช่ไหมครับอืม
คุณนนท์จำหน้าได้ไหม ใช่ คือคิมจูแอคนนี้เนี่ยเป็นข่าวครั้งแรกเลยก็ต้องย้อนกลับไปสมัย ปี 2013 เดนิส โรดแมนตอนนั้นเนี่ยที่เขาไปเยือนเกาหลีเหนือเนาะแล้วก็ไปเจอกับคิมจองอึนเนี่ยแล้วก็มีภาพของเด็กหญิงยังแบเบาะอยู่เลยนะคะที่ปรากฏในหน้าสื่อ
2013 อืม อืม ครับ
คนก็เลยจับตาเฮ้ยคิมจองอึนเนี่ยไม่เคยนำลูกๆคนไหนเนี่ยมาออกหน้าสื่อมาก่อน
คือเป็นครั้งแรกเลยตอนนั้น
เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็ตอนหลังในช่วง
อืม
2-3 ปีที่ผ่านมาก็น่าจะได้เห็นรูปของคิมจูแอในสื่อเนี่ยบ่อยมากขึ้นแล้วก็ล่าสุดที่เป็นข่าวเรื่องของคิมจูแอเธอคนนี้เนี่ย
ครับ
ไม่มีรายงานชัดเจนนะว่าอายุเท่าไหร่
อ
ต้อืงประเมินกันนะคะประเมินกันน่าจะอยู่ที่ราวๆสัก11-12
ม
ปีประมาณนี้นะคะดูจากรูปร่างลักษณะในช่วงเวลานี้ที่ปรากฏออกมาเนี่ยก็ปรากฏตัวเคียงข้างกับคิมจองอึนผู้เป็นบิดาเนี่ยหลายต่อหลายครั้งส่วนใหญ่เป็นการปรากฏตัวในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทหารนะ
อืม คือไม่ใช่เรื่องของครอบครัวอย่างเดียวแต่พอไปดูขีปนาวุธก็เอาลูกไปด้วยอะไรด้วย
ไม่ใช่ ใช
อื่ม
ส่วนใหญ่จะปรากฏกายเคียงข้างคุณพ่อเลยนะคะไปดูขีปนาวุธไปดูการซ้อมรบไปดูการยิง ปล่อยดาวเทียมต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีภาพของคิมจูแอเนี่ยขึ้นมานะคะซึ่งคำว่าจูแอแปลว่าความรักของเกาหลี
อืม ความรักของเกาหลีเออ
แปลว่าความรักของเกาหลีนะคะที่เป็นข่าวก็เพราะว่าทางข่าวกรองของเกาหลีใต้เนี่ยเขาออกมาบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนกับว่าทางเกาหลีเหนือเนี่ยมีการเนี่ยตั้งให้คิมจูแอคนนี้เนี่ยมาเป็น successor
อืม
ก็คือเป็นผู้สืบทอดต่อจากคิมจองอึนเลยนะ
คือเป็นทายาททางสายเลือดแล้วเป็นยังเป็นทายาททางการเมืองด้วยว่างั้น่
ใช มีโอกาสที่เธอคนนี้นะคะจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคนต่อไปเพราะว่าที่ผ่านมาที่มีการปรากฏตัวต่อหน้าสื่อไปดูการซ้อมต่างๆด้านการทหารเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในวิธีการเทรนก็คือการฝึกืซ้อมเพื่อให้เธอเนี่ยมีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะรับช่วงต่อการบริหารเกาหลีเหนือได้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมที่เขามองว่าคิมจูแอเนี่ยจะมารับช่วงต่อเพราะว่าข่าวกรองเกาหลีใต้ประเมินว่าดูแล้วเนี่ยสุขภาพของคิมจองอึนไม่น่าจะดีเท่าไหร่
โอ้โห อืม อ ม ครับ เหรอครับอ๋อเขากังวลถึงเรื่องสุขภาพกันแล้ว
ใช่เพราะว่า
อืม
ตามรายงานข่าวที่ออกมาก็คือคิมเนี่ยน่าจะมีน้ำหนักประมาณสัก140
อืม
น่าจะนะคะน่าจะเป็นเบาหวานน่าจะมีเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ
แทรกซ้อนกันมากมายหลายโรคอืม
หลายเรื่องที่มันแทรกซ้อนกันอยู่นะคะก็เลยเชื่อว่าด้วยความที่สุขภาพของคิมอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการตั้งเป็นผู้สืบทอดเนี่ยขึ้นมา
อืม
ตั้งแต่เนิ่นๆเลยแม้ว่าเธอเนี่ยจะอายุเพียงแค่ประมาณ 11-12 ปีก็ตามนะคะแต่ว่าด้วยความที่ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อหลายต่อหลายครั้งก็เลยทำให้เธอคนนี้เนี่ยถูกจับตามองมากๆนะเพราะว่า
อืม
ไม่เคยเห็นลูกคนอื่นของคิมเลยนะ
ไม่เคยเลยไม่เคยเห็นเลย
ใช่ไหม ทำข่าวมาตั้งหลายปีเนี่ยไม่เคยเห็นลูกคนอื่นเลยนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคิมจูแอเนี่ยที่ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อนะคะ
อืม
คาดกันนะเป็นการคาดเดาล้วนๆเพราะว่าไม่เคยมีการเปิดเผยข้อมูลเรื่องของภายในครอบครัวของคิมจองอึนเลยนะคะ
อืม
ประเมินว่าเขาน่าจะมีลูกเนี่ย3คน
สามคนด้วยกันอืม
ใช่ 3คนคาดว่าคนโตเป็นลูกชาย
อืม
คนที่2ก็คือจูแอร์คนนี้แล้วก็คนที่3เนี่ยก็น่าจะเป็นลูกชายแต่ไม่มีการเปิดเผย
ครับ อืม
ชื่อไม่มีการเปิดเผยหน้าตาของลูกชายทั้ง2คนเลยนะคะมีแต่จูแอร์นี่แหละที่เผยแพร่ออกมานะคะทีนี้ทำไมเขาถึงเชื่อมั่นกันมากๆว่าจูแอร์เนี่ยจะได้เป็นผู้สืบทอดของเกาหลีเหนือคนต่อไปเพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อช่วงประมาณสักเดือนมีนาคมเนี่ย
ครับ
สื่อเกาหลีเหนือมีการเรียกใช้คำที่เรียกจูแอร์นะใช้คำว่า ฮยงโดซึ่งฮยงโดเนี่ยแปลว่าผู้ชี้นำที่เยี่ยมยอดของเกาหลีเหนือปกติเขาจะใช้คำว่าฮยงโดต่อเฉพาะผู้นำสูงสุด
โอ้ อืม
ต่อผู้ที่จะสืบทอด
อือฮึ
ของเกาหลีเหนือเท่านั้นแต่มีการ
คือระดับสูงเลยอืม
ระดับสูงแบบสูงบนๆเลยแต่มีการใช้คำว่าฮยงโดต่อ
ที่น่าจับตามากๆอืม
ใช่นะคะอ่ะต่อจากเกาหลีเหนือนะคะขอพาไปต่อที่เวเนซุเอลาต่อเลยก็แล้วกันวันอาทิตย์ใช่ไหมมีการเลือกตั้งกันไป
วันอาทิตย์ใช่ครับ นิโคลัสมาดูโรประธานาธิบดีคนเก่า
13 ปีละ
13ปี
ตั้งแต่
และก็นี่ก็เป็นสมัยที่
สมัยที่2เนี่ยคืออันนี้จะเป็นสมัยที่3ถ้าชนะเลือกตั้งครั้งนี้จะได้ดำรงตำแหน่งต่อไปอีกประมาณ6ปีเป็นสมัยที่ 3ก็คืออยู่มา
อืม โอ้
12-13 ปีแล้วนะคะครั้งนี้เนี่ยเขาประกาศอ้างว่าตัวเองเนี่ยสามารถคว้าชัยในการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้แบบ
อืม
ถล่มทลายไปเหมือนกันแต
เกินครึ่งอืม่
ฝ่ายค้านก็ไม่ยอมรับ เพราะฝ่ายค้านบอกว่าเธอเอ๋ยมันมีการโกงการเลือกตั้งที่มโหฬารเหมือนกันนะคะซึ่งฝ่ายค้านก็ออกมาอ้างว่าตัวเองเนี่ยก็ได้ในเรื่องของ
อืม
ตัวเลขของผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยประมาณสัก70 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งของเวเนซุเอลาเนี่ยออกมาประกาศให้นิโคลัสมาดูโรเนี่ยได้รับชัยชนะเกินกว่า 50% ไปนะคะซึ่งตามรายงานก็ระบุว่าทางนิโคลัสมาดูโรเนี่ย บรรดาผู้ที่ภักดีกับเขาเนี่ยก็คือเป็นคนที่ควบคุมเรื่องของหน่วยงานที่เขาดูแลคณะกรรมการการเลือกตั้งของเวเนซุเอลานี่แหละ
อืมก็คือครอบงำกกตได้ว่างั้นประมาณนั้นอืม
ก็คือเป็นฝ่ายครอบงำกกต.ได้เพราะฉะนั้นผลที่ปรากฏออกมาก็คือพอชนะการเลือกตั้งแล้วแน่นอนว่าประชาชนไม่พอใจกับเรื่องนี้
อืม
มากมากมากถึงขั้นที่ว่ามันเกิดเป็นการประท้วงครั้งใหญ่
โอ้ แล้วมีการโค่นอนุสาวรีย์ด้วย
ฮูโกชาเวสค่ะ
อ๋อ
ฮูโกชาเวสเนี่ยเป็นผู้นำคนก่อนหน้านิโคลัสมาดูโรที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งนะคะซึ่งชาเวสเนี่ยแหละถือว่าเป็นบุคคลที่ตอนแรกเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นที่รักของเวเนซุเอลาไม่น้อยด้วยความที่มาใช้จ่ายในการอุดหนุนเรื่องของราคาสินค้าต่างๆมีการทำให้คุณภาพชีวิตของชาวเวเนซุเอลาเนี่ยเหมือนจะดีขึ้น
ครับ อืม ก็น่าจะดีกว่าตอนปัจจุบันนี้ด้วยอ่า
ใช่ช่วงแรกๆเนี่ยก็คือเรียกว่าพูดง่ายก็คือใช้นโยบายประชานิยมค่อนข้างเยอะในช่วงเวลานั้นนะคะทีนี้พอใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็ประกอบกับการที่พึ่งพิงกับความเป็นเจ้าแห่งน้ำมันในช่วงเวลานั้นมากจนเกินไปคือทุกอย่างมันอิงกับน้ำมันไปหมดเลยนะคะสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอน้ำมันมันราคาตกไปครึ่งหนึ่งในช่วงสักปี
อืมอืม อืม
2010 ไป2000 ปลายๆเกือบ 2010 อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก่อน 2010 อืม
ช่วงนั้นเนี่ยราคาน้ำมันมันตกมากๆนะคะมันก็เลยทำให้ประเทศที่มันพึ่งพิงกับราคาน้ำมันหนักมากๆแล้วก็ไม่เอาไปลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐานไปลงทุนกับคุณภาพชีวิตของประชาชนมากขนาดนั้นมันก็เลยแบบล่มไปกันหมดเลยอะ
อืม ล้มเลย
ล้มเลยกลายเป็นประเทศที่ล้มเลยเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วเนี่ยมีรายงานว่าเวเนซุเอลาก็คือเงินเฟ้อแบบเป็นแสนอะแสนเปอร์เซ็นต์
แสนเปอร์เซ็นต์อืม
เป็นแสนเปอร์เซ็นต์เลยนะคะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ประมาณ100หลัก 100% บวกๆนะคะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเวเนซุเอลาเนี่ยเกิดวิกฤตทางการเงินไม่เคยมีช่วงปีไหนเลยที่จะไม่มีวิกฤตทางการเงินตามข่าวก็คือเป็นวิกฤตหนักมากๆนะคะเพราะฉะนั้นประชาชนเขาก็เลยมองว่านิโคลัสมาดูโรเนี่ย13
ต่อเนื่อง
ปีที่อยู่ในอำนาจมามันควรจะพอได้ละ
อืม
มันควรจะยุติได้แล้วนะคะแล้วพอเขามาได้รับชัยชนะในครั้งนี้อีกมันก็เลยทำให้ชาวเวเนซุเอลาเนี่ยไม่พอใจหนักมากๆแล้วก็ออกมาประท้วงจนทำให้เนี่ยมีการเขาเรียกว่าปะทะกันกับตำรวจแล้วก็ทหารมีการใช้ แก๊สน้ำตามีการใช้กระสุนยางในการยิงเข้าใส่ประชาชนแล้วก็มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
อืม อืมซึ่งก็ทำให้ตอนนี้เวเนซุเอลากลายเป็นประเทศที่เหมือนกับว่ามีสองคนที่อ้างชัยชนะพร้อมๆกันอีกคนหนึ่งคือ
ใช่ อีกคนหนึ่งคือเอ็ดมุนโด กอนซาเลสนะคะซึ่งเป็นผู้นำของฝ่ายค้านซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยฝ่ายค้านหลายๆพรรคเนี่ยเขาเหมือนแบบมา
อืม
unite กันอะมาแบบรวมตัวกันเป็นหนึ่งเพื่อหวังจะโค่นนิโคลัสมาดูโรเนี่ยให้ได้
ครับ อืมอืม อืมเป็นพรรคร่วมอย่างนั้นอืม
นะคะ ใช่ร่วมกันเฉพาะกิจอะเนาะ
อ๋อโอเค
เป็นการแบบรวมตัวเฉพาะกิจเพื่อหวังจะโค่นนิโคลัสมาดูโรให้ได้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอผลการเลือกตั้งคือไม่รู้ว่าผลที่แท้จริงเป็นยังไงด้วยนะแต่ว่ามาดูโรก็อ้างชัยชนะไปแล้วก็
อืม อืม
กอนซาเลสเนี่ยก็อ้างชัยชนะคือฝั่งของฝ่ายค้านกอนซาเลสเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้คว้าชัยเนี่ยมากถึง 73.2% แล้วก็ฝั่งมาดูโรเนี่ยก็คือแบบโกงมโหฬารโกงกันมหันต์เลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเห็นข่าวในหลายๆสำนักข่าวของต่างประเทศก็จะเห็นว่ามันมีข่าวเวเนซุเอลากับการประท้วงผลการเลือกตั้งเนี่ยค่อนข้างรุนแรงแล้วหวั่นว่ามันจะบานปลายไปมากกว่านี้กับประเทศที่กำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้ด้วย
อืม อืม อืมก็เลยทำให้ท่าทีของต่างประเทศเองอย่างทางสหรัฐนะครับหรือว่าองค์การสหประชาชาติโฆษกของอันโตนิโอกูเตเรสก็เรียกร้องให้กกตเนี่ยก็เปิดเผยผลคะแนนอย่างโปร่งใสด้วย
อืม อืม
นี่แหละ <laughs> จะเป็นไปได้ไหมแล้วก็เมื่อไหร่
ใช่นะคะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยยังไม่ค่อยสู้ดีเนี่ยจะเห็นว่ามีแบบตำรวจนะมีทหารที่แบบต้องถือเกราะมาอยู่ตามท้องถนนไม่ใช่แค่กรุงคารากัสเมืองหลวงเท่านั้นนะคะแต่ว่าในหลายๆเมืองทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าคือเวเนซุเอลาเนี่ยแม้ว่าจะเป็นประเทศที่
อืม อืม
ทุกวันนี้ก็ยังมีน้ำมันดิบสำรองที่มาก
มากอืม
เป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่นะคะแต่ด้วยความที่แบบคือมันสกัดไม่ได้อะเทคโนโลยีก็ไม่เพียงพอเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็ไม่เพียงพอเรือส่งน้ำมันเนี่ยมันก็ใช้การไม่ได้เพราะว่าสนิมเขรอะต่างๆนานานะคะเพราะตามมาตรฐานเนี่ยมันจำเป็นต้องมีการทำความสะอาดเรือด้วยเพราะฉะนั้นพอมันสกัดน้ำมันก็ไม่ได้มันก็เอาน้ำมันมาขายไม่ได้
อืมอืมอืม อืม อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นประเทศที่เขาเรียกว่า
มีทรัพยากรอ่า
oil rich เออ รวยน้ำมันมากแต่ว่า cash poor ก็คือแบบไม่มีเงินืนะเงินสดในมือมันไม่มีอ่ะ
อ ม เออ
มันก็เลยกลายเป็นว่าบริหารประเทศไปทางไหนมันก็ไม่ได้ละ
อืมมีของแต่ไม่รู้จะใช้ยังไง
เออมันใช้ไม่ได้เลยตอนนี้นะคะ
อืม ครับต้องติดตามกันต่อสำหรับเวเนซุเอลานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเรามาปิดท้ายรายการนี้ด้วยความเคลื่อนไหวของมหกรรมกีฬาโอลิมปิกหลังจากพิธีเปิดทั้งโลกเห็นกันแล้วตระการตามาก
คือมีบางคนที่เขาวิเคราะห์กันว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่แบบแหกทุกขนบเลยอะ
อืมใช่
ใช่ไหมในพิธีเปิดคือแบบ ขนบที่ควรจะมีคือเขาแบบเขา โอ้โห พูดไม่ออกเลยอะเออมันแหกทุกขนบแบบคิดนอกกรอบไปแบบสุดยอดมากอะ
คือคิดนอกกรอบ <laughs> อืม ใช่ ซึ่งแต่ว่าเขาก็มีคนพูดเหมือนกันว่าในทุกๆปีอะครับที่มีการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเนี่ยปัญหาหนึ่งที่มักจะเจอกันได้คือเรื่องของ transportation การขนส่ง
อืม ค่ะ
อยู่แล้ว แต่วันนี้นะครับปีนี้ที่ปารีสปรากฏว่ามีดราม่าของนักกีฬาหลายๆชาติเลยที่พูดกันถึงเรื่องของอาหารครับ อาหารนี่แหละ
คือฝรั่งเศสจริงๆเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องของอาหารใช่ไหม
อืม
อาหารสวยหน้าตาสวยงามคือฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะเป็นประเทศที่มีแนวความคิดว่าแบบทุกอย่างที่ทำออกมามันต้องสวยอ่ะ
ใช่ อืม
มันต้องมีความแบบดูแล้วแบบละมุนดูแล้วสวยแต่บางทีความสวยมากเกินไปหรือความคิดที่แบบมันนอกกรอบมากเกินไปมันอาจจะไม่ดีต่อนักกีฬาก็ได้มั้ง
ใช่ ซึ่งเขาอาจจะต้องการโปรตีนหนักๆเน้นๆอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่ามันทำไม่ถึงตรงนั้นก็ทำให้เนี่ยแหละมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการ
เออ
ซึ่ง
ค่ะ
ตอนแรกฝรั่งเศสเขาคิดมาดีมากเลยนะครับว่าต้องใช้วัตถุดิบจากในประเทศเท่านั้นหรือว่าเป็นอาหารมังสวิรัติวีแกน
อืม plant based ใช่ ไหม
plant based ช่วยใช่
อืม
ซึ่งคิดดูสิครับว่าจะเป็นยังไงถ้านักกีฬาขาดโปรตีนอืม
คือนักกีฬาเนี่ยสำคัญมากๆ carb ก็จำเป็นใช่ไหม carb ก็จำเป็นที่ต้องใช้พลังงานในการฝึกซ้อมโปรตีนเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับนักกีฬาเพราะว่า
อืมใช่
หิวมานี่ performance มันไม่ออกนะ
ไม่ได้อ่ะอืม
เออการแบบการแข่งขันกีฬามันจำเป็นต้องใช้กำลังเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นแบบถ้าหากว่ามัน low carb มากๆมัน low protein มากๆเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อแบบสมรรถภาพของนักกีฬาในการแข่งเหมือนกัน
อืม ใช่ซึ่ง
เออ
จากเดิมที่เขาบอกว่าให้เป็นมังสวิรัติแล้วก็มี 40,000 มื้อต่อวันที่นั่งในโรงอาหารก็มีประมาณ 3,000 กว่าที่นั่งเท่านั้น แล้วก็ส่วนที่ขาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของไก่แล้วก็ไข่นะครับขาดมาก
อืม แล้วคือนักกีฬาเนี่ยจำเป็นมากไก่กับไข่นะ
เออ ใช่ จนทำให้รู้สึกว่าจะมีสหราชอาณาจักรใช่ไหมครับที่เอาเชฟมาเอง
อืม ค่ะ ต้อง import เชฟ
ไม่ใช่ import แค่นักกีฬาหรืออุปกรณ์กีฬาเท่านั้นเชฟก็ยังต้องเอามานะครับนี่ก็เป็น
ค่ะเห็นว่าล่าสุดนี้แก้ปัญหาแล้วนะเพราะว่ามี complain มีแบบคนบ่นเรื่องนี้กันเยอะมากๆนักกีฬาบอกแบบถ้าใช้ชีวิตกับ
แก้ปัญหาแล้ว
plant based กับอาหารมังสวิรัติต่อไปอีก10
อืม
20ครึ่งเดือนเนี่ยมันไม่ได้แล้ว
อืม ไม่ได้เพราะรู้สึกว่าต้องอยู่ไปถึง13 12 13 สิงหาเออ
สิงหา ใช่ค่ะ
ก็ล่าสุดนะครับทางของคณะกรรมการโอลิมปิกแล้วก็ผู้จัดที่ปารีสเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าตอนนี้มีการปรับใหม่แล้วก็คือให้นำไข่เข้ามาเนี่ยรวมๆทั้งสิ้น700กิโลกรัม
ค่ะ อื
เยอะเท่าไหร่ก็ไม่รู้กี่ฟองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่แน่ใจ
<laughs> คือน่าจะเยอะอยู่พอสมควรแต่ว่าจะพอไหมเดี๋ยวต้องรอดูอีกสักครู่หนึ่งแล้วก็นอกจากนั้นก็มีเนื้อสัตว์เข้ามาด้วยก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นเนื้ออะไรครับเป็นมีทเนี่ย1
ค่ะ ค่ะ
ตัน เออก็1,000 กิโลแต่จะพออยู่ดีไหมอ่ะ
คือนักกีฬาเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ10,000คน
อืม
หมื่นรู้สึกจะ12,000คนเศษๆกับน้ำหนัก ของเนื้อ1ตัน1ตันเท่าไหร่1,000 กิโลใช่ไหม
1,000 กิโลกรัม
เอาจริงๆนักกีฬา1คนต้องกินโปรตีนเท่ากับน้ำหนักตัวก็คือสมมติดิฉัน50ก็ต้องกิน 50กรัมใช่ไหม
อืม อ่ะใช่ใช่อืม
50กรัม วันหนึ่งเนี่ยก็1กิโลแล้วอะ จะพอได้ยังไง
ไม่น่าพออยู่ดี
นักกีฬา10,000คนน่ะวันหนึ่งก็ต้อง1กิโลแล้วอะ
อืม นั่นน่ะสิ ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็มีประเด็นว่า หมู่บ้านนักกีฬาครับ
ค่ะ
ถ้าบางส่วนเขากระจายกระจายกระจายกันเนาะหลายๆชาติ บางส่วนก็อาจจะอยู่ใกล้แม่น้ำแซน
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีร้านอาหารเยอะ เขาก็มีทางเลือกที่ไปได้เอง แต่บางส่วนถ้าอยู่ไกลหน่อยก็จะยากเลยคราวนี้ ก็กลายเป็นปัญหาที่เหมือนกระจายได้ไม่ทั่วถึงเหมือนกับเรื่องของการขนส่งด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อว่าแก้ไขแล้วเนี่ยจะสามารถตอบสนองได้เพียงพอมากน้อยแค่ไหนด้วย ซึ่งหลายๆคนเขาถามมาคือเราลงคอนเทนต์ไปเกี่ยวกับเรื่องของสหราชอาณาจักรแล้วมีคนถามเหมือนกันว่าแล้วคนไทยล่ะเป็นไงบ้างอืม
ค่ะ แล้วคนไทยเอาจริงๆนะ คือด้วยความที่คนไทยกินอาหารรสจัดเนาะ
อืม
แล้วถ้าไปเจอแบบมันเนยอาหารแบบอาจจะขออภัยนะคะถ้าหากว่าใครชอบอาหารฝรั่งเศสหรือว่าอาหารตะวันตกนะคะอาหารที่มีความเลี่ยนเนี่ย
<laughs> อืม
มันจะส่งผลอะไรไหมต่อนักกีฬาอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันก็
อืม นั่นน่ะสิ
อยากได้ feedback เหมือนกันกับคนที่แบบไปที่เคยใช้ชีวิตแบบนี้เนาะใช้ชีวิตแบบกับอาหารตะวันตกกันเยอะๆบ่อยๆเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างคิดถึงอาหารไทยไม่แน่ใจว่า
อืม อืม
อาจจะต้องมีการพกบะหมี่กึ่ง
โอเคไหมเออ
ไปด้วยเหมือนกันนะทีมไทย
เหมือนเกาหลีใต้เกาหลีใต้เข็นกันเลยนะครับเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเข้าไปรู้สึกว่าท่านทูตที่ปารีสเนี่ยรับทราบแล้วว่านักกีฬาไทยรู้สึกไม่ถูกปาก
ค่ะ
<laughs> เขาก็เลยเหมือนมีการสั่งการแล้วก็เตรียมอาหารให้กับนักกีฬาด้วยนะครับคือตามออเดอร์เลยแล้วก็บางส่วนก็จะ
ค่ะ
ประสานงานกับร้านอาหารไทยที่ปารีสด้วยเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นความช่วยเหลือกันไปของส่วนทีมประเทศไทย
ถ้าหากว่ามีความช่วยเหลือมาจากร้านอาหารไทยที่ปารีสเนี่ยน่าจะทำให้นักกีฬาไทยมีกำลังขึ้นอีกเยอะ
มีกำลังใจขึ้นเออรู้สึกคุ้นปากมากขึ้น
ขอแค่อาหารเผ็ดๆอาหารแซ่บๆเนี่ยก็น่าจะแบบเพิ่มกำลังวังชาไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของอาหารที่อาจจะไม่ถูกปากหรือว่าไม่เพียงพอแล้วว่าเขาใช้คำว่าแบบไม่เพียงพอเลยนะคะ
อืม
มันก็ยังมีเรื่องดราม่าของแม่น้ำแซนอีกอะ
โอ้ใช่
ว่าแบบ จะแข่งไตรกีฬาได้ไหมจะใช้แข่งว่ายน้ำได้ไหมไตรกีฬาเนี่ยมันจะมี
อืม
วิ่งปั่นจักรยานแล้วก็จบที่ว่ายน้ำแต่ทีนี้เนี่ยแผนสำรองเขาก็คือถ้าปริมาณของอีโคไลแบคทีเรียในแม่น้ำแซนเนี่ยมันยังไม่ลดน้อยลงก็อาจจะต้องแข่งเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ
อืม
2กีฬา <laughs> มันไม่ใช่เป็นไตรแล้วอ่ะ
อืม ไม่ใช่ไตไม่ถึง
ก็จะต้องตัดการแข่งขันแม่น้ำว่ายน้ำออกไปเลยนะคะก็ตอนนี้ก็คือต้องเลื่อนออกไปเมื่อวานเนี่ยจริงๆต้องมี
<laughs> อืม
training ต้องมีการซ้อม
อ๋อ
แล้วรู้สึกวันนี้จะต้องมีแข่งปรากฏว่าคุณภาพของน้ำเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดีขึ้น
อืม
ก็ต้องเลื่อนเป็นการเลื่อนการแข่งขันไตรกีฬาออกไปก่อนแต่ทางด้านของ เมืองเนี่ยทางการกรุงปารีสเนี่ยก็ยังคงยืนยันนะว่าเชื่อว่า
อืม อืม
เขายังใช้คำว่าเชื่อว่าแม่น้ำแซเนี่ยถึงวันหนึ่งเนี่ยคุณภาพของแม่น้ำมันน่าจะไปถึงค่ามาตรฐานที่จะสามารถลงไปแข่งขันได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อาจจะต้องไปซ้อมที่อื่นก่อนที่ไม่ใช่แม่น้ำแซนแต่ว่าซ้อมที่อื่นกับซ้อมแม่น้ำแซนมันก็ไม่เหมือนกันอีกอ่ะ
อืม อืม แต่เป็นเรื่องท้าทายมากเลยเนาะ มันก็ไม่เหมือนกันเออทำยังไงล่ะเพราะว่า
ใช่ไหม
นี่ยิ่งยากด้วยเพราะว่าแม่น้ำนี่กลายเป็นว่าเออตัวแปรขึ้นอยู่กับฝนตกเงี้ยใครจะรู้ว่าฝนจะตกตอนไหน
คุมไม่ได้ไง ใช
<laughs> วันจ่ริงฝนตกทำยังไงอันนี้ยากเลย
สภาพอากาศด้วยนะร้อนแบบ36องศาเซลเซียสซึ่งแบบ
อืม ไม่ไหว เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเนาะ
มันโตขึ้นมาเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบเรื่องยุ่งยากสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้แล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องชื่นชม
อืม ครับ
ว่าฝรั่งเศสคือสามารถใช้แบบ เขาเรียกว่าทุกส่วนของกรุงปารีสออกมาได้แบบคุ้มค่า
อืมจริง
มากๆจริงๆ
อืม
คุณนนท์ได้เห็นภาพถ่ายหลายๆหลายๆสนามกีฬาไหมที่เขาแบบแปรเปลี่ยนแบบพระราชวังแวร์ซายส์
อืมอืม คือเราไม่คาดคิดเลยอะ
ไม่คิดว่าแบบคิดภาพคนที่แบบไปแข่งขี่ม้าแล้วข้างหลังเป็นฉากของแวร์ซายส์นี่คือแบบโอ้โห
อืม ขนลุกเลยเนี่ย
หนาว
<laughs> หนาว <laughs> เออคือเขาทำใช้ทุกที่ทุกอย่างคุ้มมาก
คือแบบแต่ภาพสวยมาก คือเขาคิดนอกกรอบกันจริงๆไม่ใช่ว่าแบบสร้างขึ้นมาเพียงแค่เพื่อการแข่งขันโอลิมปิกแค่ครั้งเดียวแล้วก็แบบทิ้งร้างเหมือนแบบกรีซที่เคยเป็นแล้วมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมวิกฤตหนี้ของกรีซด้วยเหมือนกันนะคะคืออาจจะไม่ใช่ต้นตอทั้งหมดแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่กลายเป็นแบบ
อืม อืม อ่า มีก้อนใหญ่
สิ่งที่เป็นอนุสรณ์เตือนใจแล้วว่าครั้งหนึ่งเราเคยทำสิ่งนี้มาแล้วแบบมันก็แทบไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์อะไรต่อชาวเมืองเลยอย่างที่เห็นเนี่ยตั้งแต่ปีเท่าไหร่อ่ะ2004
อืม นานมากแล้วอะ
20 ปีก่อนเนี่ยมันก็กลายเป็นของที่แบบทิ้งร้างเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย
อืม
ฝรั่งเศสก็คือคิดทุกแง่มุม
อืม
เลยว่าแบบเราจะทำยังไงกับสิ่งที่เรามีเนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดแล้วเขาก็ทำได้จริงนะแม้ว่ามันจะมีดราม่าแน่นอน
อืม
ไม่มีการแข่งขันไหนไม่มีโอลิมปิกครั้งไหนที่จะไม่มีดราม่ามันมีอยู่แล้วคนชอบคนไม่ชอบมันมีอยู่แล้ว
อืม นักกีฬาเป็นหมื่นๆด้วยเนาะอืม
แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่มีนักกีฬาชายกับหญิงเท่ากัน
อ๋อเหรอครับ
5,000 รู้สึกตัวเลขจะ 5,250 คนเท่ากันสองฝั่ง
โอ้โห
เป็นครั้งแรกที่นักกีฬาหญิงมีจำนวนเท่ากับนักกีฬาชาย
คือเรื่องของความเสมอภาคนี่ต้องยอมให้เขาจริงๆอืม
ใช่ ใช่นะคะแล้วฝรั่งเศสเองย้อนกลับไปเมื่อปี 1900 ครั้งแรกที่เขาจัดก็เป็นครั้งแรกที่เขาให้นักกีฬาหญิงเข้าร่วมการแข่งขัน
โอ้
โอลิมปิกด้วยเหมือนกัน
โหมันเห็นพัฒนาการเลยอะตั้งแต่ครั้งแรกจนมาถึงครั้งที่เท่ากัน
ใช่
อืมต้องรอลุ้นด้วยเชียร์นักกีฬาไทยด้วยครับ
นะคะอันนี้
<laughs> ว่าเราจะได้เหรียญ <laughs> กลับบ้าน ซึ่งเป็นเหรียญที่มี ชิ้นส่วนเหล็กของหอไอเฟลเนาะ
ใช่ค่ะเหรียญสวยด้วยนะ
โอเค
ค่ะ
อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของรายการ
และ
TNN WORLD Live Now นะครับในวันนี้ก็เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเรามาเจอกันอังคารหน้าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ